สวัสดีค่ะยายปลาจ้า วันนี้ยายปลาตั้งหม้อเนาะนะคะใส่น้ำลงไปเนาะนะคะ ยายปลาจะนึ่งถั่วเด้อจ้าพี่น้องจะนึ่งถั่วเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ายายปลาจะนึ่งถั่วอะไรนะคะ นี่จ้าถั่วยายปลาแช่ไว้เนาะนะคะ ยายปลาก็เดี๋ยวจะล้างเนาะ นะคะขอล้างถั่วแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง ล้างถั่วนะคะ ยายปลาก็จะเทใส่ซึ่งเนาะซึ่งยายปลาก็รองผ้าขาวไว้นะคะยายปลาก็จะเทใส่ซึ่งลงไปเลยเนาะ เพื่อนึ่งนะคะ เพื่อเอาไปนึ่งทำขนมเนาะ จ้าเคี่ยสักนิดนึงเนาะ ยายปลาก็เอาซึ่งนะคะ มาตั้งเนาะ เพื่อนึ่งถั่วเนาะ ปิดฝารอถั่วสุกเลยจ้ะพี่น้องช่วงที่เรารอถั่วสุกเราก็มาทำแป้งนะคะแป้งข้าวเหนียวจ้ะ เราก็จะเอาน้ำนะคะเทใส่ลงไปเนาะ ทีละหน่อยก็เนาะนะคะ เราจะค่อยๆผสมน้ำเข้าไปเนาะนะคะ ให้แป้งเราปั้นได้นะคะ นี่ก็ปั้นเสร็จแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวยายปลาก็จะแบ่งเนาะ แบ่งแป้งนะคะยายปลาจะทำสีเนาะอันนี้เป็นสีเขียวนะคะสีผสมอาหารเนาะนะคะที่ยายปลาซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ ยายปลาจะใส่ไปนิดนึง ยายปลาจะทำ3สีนะคะมีสีแดงแล้วก็สีขาวเนาะสีเขียวนะคะ3สีเนาะ สีขาวเราก็ใช้สีแป้งธรรมดาเนี่ยจ้ะ นี่สีเขียวเนาะ สีเขียวเสร็จแล้วจ้า ต่อไปก็เป็นสีแดงเนาะนะคะ นี่ค่ะ สีแดงเนาะนะคะ จะออกเป็นสีแดงสีชมพูบ่ฮู้พี่น้องนี่นะ นะคะ นี่เราก็ปั้น ทำแป้งไว้แล้วเนาะนะคะ ก็จะมาดูถั่วที่นึ่งนะคะ ดีหรือยังเนาะ มือสีเดี๋ยวจะสีผสมอาหารเนาะ ก็สุกแล้วนะคะ ถั่วเนาะ ถั่วนึ่งสุกแล้วนะคะ ถั่วให้เป็นหน้าเลยเนาะนะคะ ยายปาก็เอาน้ำใส่หม้อเนาะนะคะ เพื่อเอาไว้ต้มแป้งเนาะนะคะ ตอนนี้เปิดไฟแล้วเนาะ ยายปาก็จะเอาสีขาวก่อนเนาะ บีแป้งนะคะ เพื่อแบแบแป้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็หย่อนลงไปในน้ำเลยค่ะ ตอนนี้เนาะ แป้งก็ลอยตัวขึ้นแล้วเนาะ ยายปาก็จะตักแป้งขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เอาใส่ลงไปในถั่วแปบเลยนะคะ แป้งที่ต้มนะคะ ก็สุกแล้วเนาะ ยายปาก็จะเอามาคลุกเนี่ยจ้ะ คลุกลงไปแล้วก็ใส่ไปในเป็นไส้ๆลงไปด้วยเนาะนะคะ แล้วก็บีบบีบนะ ทำใส่ไส้ลงไปแล้วก็บีบนะคะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็คลุกอีกทีนึงเนาะ สีแดงก็ทำคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ทำเหมือนสีขาวแล้วเนาะนะคะ คลุกถั่วลงไปแล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็บีบเม้มปลายมันเนาะ ปลายแป้งที่พับเข้าหากันนะ เราใส่ไส้ถั่วลงไปด้วยเนาะนะคะ ป้าปั้นอันหยังก็บ่ค่อยงามหรอกพี่น้อง เอาแค่ตัวเองกินได้เนาะ เขียวมาแล้วจ้า สีเขียวก็คือทำแบบเดิมนะพี่น้องนะคะ แบบสีแดงสีขาวแล้วเนาะ บีบบีบไปจ้ะ อันสุดท้ายสองสีพี่น้อง ท้ายเนาะ ตั้งกระทะ คั่วงาจ้ะ ยายปาก็มีแต่งาขาวเนาะนะคะ งาดำบ่มีจ้ะ ใครมีงาดำก็คั่วงาดำด้วยเนาะ ยายปาก็จะใช้งาขาว คั่วนะคะ คั่วงาให้หอมเนาะ ให้เหลืองๆหอมๆนะคะ บ่ต้องเอาไหม้เด้อจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆนะ เราจะมาทำเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่เรากินกับถั่วแปบเนาะพี่น้อง งานะคะ ยายปาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยายปาก็ใส่งาลงไปเลยจ้ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ยายปาก็ใส่หมดเลยเนาะ หอมๆ ยายปาก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเนาะ เกลือป่นนะคะ ลงไปนิดหน่อยเนาะ จากนั้นมาก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปจ้า ยายปาจะใส่ลงไป 3 ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ใครมีงาสีดำก็ใส่ได้นะคะ คั่วแล้วก็มาใส่ผสมกับงาขาวเนาะ ก็จะออกเป็นสีสันสวยงามอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวยายปาเพิ่มไปอีกช้อนนึงนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะ ยายปาก็จัดขนมแปบเนาะ ถั่วแปบนะคะ ขนมถั่วแปบ ข้างในนี่จะมีไส้ถั่วแปบนะคะ เพิ่มความมันเนาะ นี่นะคะ ยายปาก็จะใส่อย่างนี้ลงไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมรับประทานมาเด้อพี่น้อง ใครจะมากินขนมถั่วแปบกับยายปานะคะ สีสันน่าทานไหมคะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมถั่วแปบเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Yaipla Channel ด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ